เดี๋ยวมาร้องเพลงเพลงนี้ให้กับคนคนหนึ่งครับผม เพลงนี้ตรงกับเรามากครับผม เดี๋ยวจะบอกแล้วกัน ไม่รู้จะร้องจบเปล่า แต่ก็ร้องครั้งแรก แต่ก็เคยฟังฟังบ่อยมาก แต่ว่าไม่รู้จะรอดหรือเปล่า เพราะว่า ลองร้อง อัดครั้งแรกปะไม่ใช่ลองร้องครั้งแรก คือลองแล้ว แต่มันไม่เคยร้องจบ แต่เพลงนี้จะลองดูว่ามันจะจบหรือเปล่าครับผมป่ะเพลงนี้
ฮู้บ่ ตั้งแต่มื้อเดินเจ้าจะย่างเข้ามา เจ้าฮู้บ่นอน้องลา พอป่านฟ้าเปิดป่องส่องทางให้ ที่ผ่านมาลงโชคชะตาเป็นของชีวิตเจ็บสู่บ่ไหว โชคดีที่ชีวิตอ้าย มีเจ้าเข้ามา ประคอง สิยกให้น้อง หมดทั้งหัวใจของอ้ายดวงนี้ ก็จักว่าบุญที่มี สิหนุนส่งอ้ายสิได้ สำใด หลายครั้งที่เจอปัญหายังพากันก้าวผ่านพ้นมีเจ้าเป็นคนคอยกำลังใจ ยิ่งนานเท่าไร ก็ยิ่งมั่นใจในคำ ว่า หา ให้สายเพิ่นจองหนาวสอง ใส่กันแน่เด้อหาดนี้เฮาได้พบเจอ แล้วก็บ่อยากจากจรไปใส่ ให้สายแน่นเพิ่นคำชู ลำแยง ฮักแพงกันตลอดไป ขอบพลาบุญปันแต่งให้ เป็นคู่กันไป ตลอด ชีวิต บ่มี บ่มีคำสัญญาใดๆมีแต่หักจากหัวใจ ที่ยกให้เจ้าเบิดชีวิต อ้าย สาธุเด้อ ให้ได้เป็นคู่สมดังมโนมา แต่หักแล้วบ่อยากแจ้วเจ้าไกล ลาไหล จากกัน
โอ้โหเสียงสูงแล้วเนี่ยร้องเสียงไม่ถึงเฉย นึกว่าจะร้องง่าย ทุกอย่างต้องมีครั้งแรกนะ ขออภัย สิยกให้น้องลองต่ำลง หมดทั้งชีวิตของอ้ายดวงนี้ ก็จากว่าบุญที่มี สิหนุนส่งอ้ายสิได้ ซ้ำใด หลายครั้งที่เจอปัญหายังเผากันผ่านพาพ้นมีเจ้าเป็นคนให้กำลังใจ ยิ่งนานเท่าไรก็ยิ่งมั่นใจในคำว่าฮัก ให้สายเพิ่นจ้องนาวสองเฮาใส่กันแน่เด้อชาตินี้เฮาได้พบเจอ แล้วอยากบ่จากจากจรไปใส่ให้สายแน่นเพิ่นคำชู ลำแยงคำแพงกันตลอดไป ขอพลาบุญปั้นแต่งให้ เป็นคู่กันไป ตลอดชีวิต ฮู้บ่ ตั้งแต่มื้อที่เจ้านั้นย่างเข้ามา เจ้าฮู้บ่น้อน้อง ลา พอปานฟ้าเปิดป่องสองทางให้ ที่ผ่านมาลมโชกเธอตาพัดคอชีวิตแต่สู้บ่ไหว โชคดีที่ชีวิตอ้าย มีเจ้าเข้ามา ประคองสิยกให้น้องหมดทั้งชีวิตหมดทั้งหัวใจของอ้ายดวงนี้ ก็จากว่าบุญที่มีที่หนุนส่งอ้ายสิได้ซ้ำใด หลายครั้งที่เจอปัญหายังก้าวผ่านพาเพลินพ้นมีเจ้าเป็นคนให้กำลังใจ ยิ่งนานเท่าไรก็ยิ่งมั่นใจในคำว่าฮัก ให้สายแน่นเพิ่นคำนาวสองเฮาใส่กันแน่เด้อชาตินี้เฮาได้พบเจอแล้วจะบ่อยากจากจรไปใส่ ให้สายแน่นเพิ่นคำชู ลำแยง ฮักแพงกันตลอดไป ขอพลาบุญปั้นแต่งให้ เป็นคู่กันไป ตลอดชีวิต ได้ไหม เอาไหนลองหนีบ ช่อง ช่องสาม มันจะสูงขึ้นไหม ฮูบอสูงไป ถือว่ามาหัดลองด้วยกัน ฮู ฮูบอ ตั้งแต่มือที่เจ้านั้นย่างเข้ามา เจ้าฮูบอนอน้องลา พอป่านฟ้าเปิดป่องสองทาง ที่ผ่านมา ลมโชคชะตาพัดคอนชีวิตแทบสู้บ่ไหว โชคดีที่ชีวิตอาย มีเจ้าเข้ามา ประคอง สิยกให้น้องหมดทั้งหัวใจของอายดวงนี้ก็จักว่าบุญที่มี สิหนุนส่งอายสิได้ ซ้ำใด หลายครั้งที่เจอปัญหายังก้าวผ่านผ่านพ้นพ้นให้เจ้าเป็นคนให้กำลังใจ ยิ่งนานเท่าไร ยิ่งมั่นใจ ในคำว่าฮัก ให้สายเพิ่นจ้องนาวสองเฮาใส่กันแน่เด้อชาตินี้เฮาได้พบเจอแล้วก็บ่อยากจากจรไปใส่ ให้สายแน่นเพิ่นคำชูลำแยงฮักแพงกันตลอดไป ขอพลาปันแต่งให้ เป็นคู่กันไป ตลอดชีวิต บ่มี บ่มีคำสัญญาใดๆมีฮักจากหัวใจ สิยกเบิดชีวิตอาย สาธุเด้อให้ได้เป็นคู่สมดังมโนมา ได้ฮักแล้วบ่อยากจากแจวจากไกล ลาไหล จากกัน ให้บุญนำพาหัวใจ เฮาคู่กันไป ตลอดชีวิต ร้องหลายเวอร์ชันมาก คือเพลงนี้มันตรงมากเพราะว่าเมื่อก่อนชีวิตเราแย่มากเลยพอมี แฟนเราเข้ามาแล้วรู้สึกว่าเขาเข้ามาช่วย เสริมชีวิตแล้วก็ช่วย ฝ่าอุปสรรคนะครับผมก็ใครที่มีคนดีๆ อยู่ ข้างๆตัวเราก็ เก็บไว้รักษาให้ดีแล้วก็ดูแลเขาให้ดีนะครับผมโอเค ชื่อเพลงว่าบุญนำพาครับผม ก็แข่งบุญแข่งพาย ฮะ แข่งเรือแข่งพายแข่งได้แต่แข่งบุญวาสนามันแข่งไม่ได้ครับผมก็ถือว่าเป็นบุญธรรมกรรมแต่งกันมาเนาะ ก็ใครที่ยังไม่เจอคนที่ดี คนที่คู่ใจ คนที่มาเป็นคู่ชีวิตเราก็ขอให้เจอดีๆนะฮะ แต่ถ้าคนที่มาอยู่ด้วยแล้วมันไม่มีความสุข มันมีแต่เรื่องทุกข์ใจ แล้วมันก็ปรับตัวหากันไม่ได้ก็ อย่างว่าเนาะ มีแต่ข่าวแบบ โอ้ มีแต่ข่าวตามฆ่าไปฆ่า เป็นผัวเก่าตามไปฆ่าผัวใหม่ ผัวเก่าตามไปฆ่าเมียเก่า อะไรประมาณนี้ คือแบบบางคนอยู่เป็นโสด เราก็ไม่มีความทุกข์ ก็มีความสุขดีนะ ไม่ต้องไปดิ้นรนหานะ คือเราก็ไม่ได้ดิ้นรนหานะ แต่พอมันถึงเวลาเขาก็มาหาเราเองอ่ะ เออ พอเราดิ้นรนหาไป เราก็ไม่เจอคนที่แบบ ที่เขาจะมาเป็นคู่ชีวิตเราได้ ก็ไม่ใช่ว่าเขาไม่ดี คนที่ผ่านมาเขาก็ดี แต่ว่ามันอาจจะเข้ากับเราไม่ได้หรืออะไรเงี้ยฮะ ถึงบอกว่า การที่เราได้เจอคนดีๆสักคน เราอย่าไปคิดว่าเราจะไปเจอคนที่ดีกว่าอะไรเงี้ย เราเก็บรักษาคนที่ดีของเราเอาไว้ดีกว่านะ รักเธอเสมอที่ยังไม่เจอคนดีกว่าอะไรเงี้ย มันไม่ใช่อย่างนั้นครับผม ก็ถือว่ามาพูดมาลองร้องนะ ก็ร้องครั้งแรกจริงๆนะ หมายถึงว่าอัดครั้งแรกก็ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วย เดี๋ยวจะมาแก้ไขแล้วก็ลองร้องใหม่เนาะ โอเคครับ <laughs> ร้อง อยากร้องก็ ก็หยิบมาร้องเลยเนี่ย คือแบบอยากร้องปุ๊บก็ให้แฟนปริ้นมาให้แล้วก็ลองร้องดูเลยอะไรเงี้ย แต่เราก็ต้องฟังบ่อยๆหน่อยเนาะ แต่ว่าเราก็ร้องผิดร้องถูกไปตามของเรานะ อย่างว่าเราร้อง cover เราจะไปร้องเหมือนต้นฉบับมันก็เป็นไปไม่ได้เนาะ มันก็ร้องตามสไตล์เรา เราก็มาปรับคีย์เอาว่ามันได้หรือไม่ได้ ก็ลองดูนะว่าเสียงคีย์ไหนมัน มันเหมาะนะ โอเคฮะ ไปแล้วครับ ชอบฝากเป็นกำลังใจด้วยนะ ขอให้เจอคู่ชีวิตที่ดีๆทุกคนครับผมนะ ตอนแรกจะ <laughs> จะมันน้ำตาจะไหลเหมือนกันนะ เพราะแบบว่าท่อนที่มันบอกว่าแบบ เออ เข้ามาประคองชีวิตให้เรามันดีขึ้น มันเหมือนเราเคยแบบอยู่จุดที่ต่ำลงไป จุดที่สูงสุดเราก็เคยแบบเคยละ แล้วมันดิ่งลงไป มันก็เหมือนเขามาฉุดเราขึ้นมาเงี้ย มันก็นะ เพลงนี้ถือว่าให้ไปเลยครับ เต็มสิบไปเลย ไปละ เดี๋ยวร้องไห้ไปละ <laughs> น้ำตาไหล เวลาถ้าร้องเพลงแล้ว ถ้าจะร้องไห้มันร้องไม่จบนะ